วันนั้นครับเป็นรอบชิงชนะเลิศมวยรอบประจำสัปดาห์
แล้วเดินหน้าเข้าหาเลยครับแม็กซิมบรานิสครับ ไม่ปล่อยเวลาให้ลงเลยไปแบบเปล่าประโยชน์ แต่เอลคูเช่นี่ดูแล้วจะลอยกว่าครับสูงกว่าครับ
ก็ เอลคูเช่นี่ร้อยแปดสิบกว่าครับส่วนแม็กซิมนี่ก็เฉียดร้อยแปดสิบนะครับ และที่สำคัญน่าสนใจครับแม็กซิมนี่ซ้อมอยู่ที่ศิษย์สองพี่น้องครับ โอ้ คู่ซ้อมดีๆเพียบครับ
เดินหน้าเข้าหาเลยครับวันนี้ไม่กลัวทางด้านของแม็กซิมบรานิสครับ หมัดมาแล้ว
โอ้ ต้องระวังหมัดของเอลคูเช่เหมือนกันครับแม็กซิมครับแอบ โอ้ออกหมัดดีครับเอลคูเช่ โอ้ยมีตั้งศอกงัดครับแม็กซิม
เป็นมวยสูงยาวที่เป็นมวย fighter นะครับไม่ได้เป็นมวยตั้งรับนะครับมานะครับเอลคูเช่โอ้โห
โอ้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 
โดนเข้าไปนี่มีโอนเอ็นเล็กน้อยครับแม็กซิมบรานิส อ่ะมาลุ้นวงใน
มีปัญหาที่ขาด้านซ้ายหรือเปล่าครับเอคูเช่ครับ ดูอาการนี่เหมือนจะยืนแปลกๆครับ
แต่เขาก็ปิดบังด้วยการเดินลุยเข้าไปนะครับ
ก็วัดไปเลยครับ นั่นนะครับโจมตีขาซ้ายครับแม็กซิม
แสดงว่าแม็กซิมบรานิสนี่เห็นเลยแหละครับความผิดปกติของขาซ้ายเอลคูเช่
เนี่ย พอโดนเตะแล้วมีอาการแย่ๆครับเอคูเช่
แต่แม็กซ์บรานิสครับเดินเข้าหาบ้าง โอ้โหแต่ว่ายังมีอาวุธมาตลอดครับมาเลยครับ
โอ้ย โอ้หมัดแกยาวจริงครับเอคูเช่ โอ้
ดูนักมวยต่างชาตินี่แหละครับ ไม่ว่ายกหนึ่งสองสามนี่เขาออกอาวุธเปิดเกมลุยตลอด
โอ้และที่สำคัญนี่ไม่มีประหยัดกันเลยครับทั้งสองฝ่ายครับ
โอ้โหดูแล้วเสียวจริงๆครับไม่ทราบว่าจะยืนไหวหรือเปล่านะครับเออคูเช่ขาซ้ายมีปัญหาแน่นอนครับ
โอ้
แม่แม็กซ์บานิสก็จอก็ซ้อไปเรื่อยๆ
ก็ต้องเก็บอาการครับเอลคูเช่ ต้องเดินคู่โอ้ยโดนศอกไปครับ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหถอยกรูดเลยครับเจอศอกขวา
โอ้ โอ้อาวุธแกนี่อันตรายครับแม็กซิม อ่าโดนหมัดเหมือนกันครับต้องรอต้องกอดครับ
ครูนี้นี่พลิกไปพลิกมานะครับ ต่างฝ่ายต่างผลัดกันเปิดเกมรุก มาครับแข้งซ้ายดีครับบรานิส
อ่าแล้วครับโจมตีไปนั่นแหละครับจุดนั้นนะครับพับนอก
ไปแล้วครับถอยเลยโอ้โห
อ่ะยางจะแตกหรือเปล่าครับ
จ่อไปที่ขาซ้ายเลยครับ ลดทอนการเคลื่อนไหวของเอลคูเช่ลงไปให้ได้เร็วที่สุด ส่วนเอลคูเช่ก็ต้องเปิดเกมเดินครับวัดกันไปเลย
โอ้ อ้าวโดนถีบยันไปครับ อ้าวโดนหมัดซ้าย
โอ้ย โอ้มันเสียสมาธิแล้วครับไหนก็ต้องระวังขาขาด้านซ้ายโอ้โหนี่เริ่มจะเปลี่ยนการ์ดแล้วครับ สลับไปสลับมา
<laughs> ก็เพื่อนหลบแข้งของแม็กซิมครับ เตะติดบังอีกแม็กซิมงัดศอกโอ้ไม่โดนครับ โอ
โอ้โห้
ย
หมัดหน้าแข้ง ยังไงดี ต้องมี footwork เลยครับเอคูเช่ ถีบยันไว้ ต้องอาศัยช่วงยาวครับอาศัยช่วงหมัดเลยครับเอคูเช่ แม่แต่อย่างว่าครับขามันเจ็บนี่แรงส่งในการออกหมัดนี่มันอาจจะลดน้อยถอยลง
โอ้ยแข้ง
จิ้มลำตัว
โอ้น้ำหนักอาวุธเริ่มเบาลงครับเอลคูเช่
ฐานมันไม่ดีเลยครับ
<laughs>
รวบไว้
โอ้ย ต้องพยายามเก็บอาการครับเอลคูเช่ โอ้แล้วแม็กซิมบรานิสแกก็ฉลาดนะครับเลือกโจมตีบริเวณจุดอ่อนนั่นแหละครับ โอ้
โอ
ยศอก
้ ย ตอนนี้สู้ทุกทางเลยครับเอคูเช่ครับมีอะไรก็ต้องงัดออกมาให้หมดแล้ว
โอ้ยหมัดเริ่มจะเบาลงซะแล้วครับเอคูเช่
โอ้ยไหวไม่ไหวครับอีกนาทีกว่าๆถอยเลยครับถอยดีกว่า
โอ้ยโดนสองงัดอีก ป้ายป้ายหน้าตีได้ไหมตีได้ไหมอืม
โอ้บังมิดเลยครับ แหมเหลือไปมองเวลาเลยครับอยากจะเร่งเวลาครับ
โอ้มันมันไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นนะสิครับโอ้ยเอคูเช่ ยังไงดีครับ โอ้ดูถอนหายใจยาวครับ
โอ้ ทำท่าเซ็งๆเลยครับเอลคูเช่ยังไงก็ต้องต่ออยู่ครับ
เบื่อ เบื่อโลกแล้วครับเอคูเช่ครับโอ้ย คือพยายามจะออกหมัดนะครับแต่มันแหมมันไม่ถึงครับ โอ้ยสองงัดอีก
ไม่งั้นก็ต้องเข้าไปลุ้นวงในเลยครับเอลคูเช่ ยืนห่างๆแบบนี้ก็โดนเลยครับ
โอ้ยสองงัด
โอ้โหสายหน้าเลยครับเอลคูเช่
โอ้ย เอายังไงดีเอคูเช่เอาก่อนไว้ก่อนครับปลายยกแล้วครับ โอ้ทีมงานเบซาร์วอริเออร์ครับกระตุ้นเอคูเช่ครับ โอ้จะกระตุ้นไหวไหมครับ แม็ก อ่ะเอคูเช่กัดฟันเดินแล้วล่ะครับ ไม่มีอะไรจะเสียครับโอ้โหแต่โดนถีบหน้า
แม่เดินเข้ามาแบบนี้ยิ่งเข้าทางเลยครับ ยังไงครับโอ้โหศอกกลับครับวืด ถอยสิครับ งัดศอกเลยครับบรานิส วงใน แอบวงในยังตีไม่ได้ครับ โอ้แกเหลือบมองเวลาแต่หัววันเลยครับเอคูเช่โดน้อีกแล้ว
โอ ย โอ้ยโจมตีบนแล้วก็ลงล่างครับแม็กซ์บรานิส
ก็เอคูเช่นี่ก็บาดเจ็บมาด้วยนะครับ ร่างกายก็คงอาจจะไม่สมบูรณ์เลยครับตั้งแต่รอบแรก
โอ้ยโดนอีกแล้วครับ โอ้เปิดบนก็โดนล่างเปิดล่างก็โดนบนครับโอ้
โอ้โหไม่รู้จะกันยังไงแล้วครับ อยู่ที่แม็กซิมบรานิสครับจะเร่งยังไงครับจะเร่งขนาดไหน
จิ้มจิ้ม หวด อ่า ยกขาแทบไม่ขึ้นเลยครับเอลกูเช่ครับโอ้ โอ้แต่ก็ต้องชมหัวจิตหัวใจแกครับ เนี่ยครับ เก็บอาการแล้วก็พยายามสวนครับแต่อย่างว่าครับ โดนย้ำบ่อยๆนี่มันก็แหมมันจี๊ดนะครับ
ดูแลแม็กซิมบรานิสก็ไม่เร่งแล้วละครับ ก็เห็นแล้วครับว่าโอ้โหเอคูเช่นี่บาดเจ็บครับบริเวณขาซ้าย เพราะว่าก็เร่งทำมาตั้งแต่ยกแรกแล้วครับจนถึงกลางยกนี้
โอ้ โอ้สู้พลางถอยพลางดูเวลาพลางครับอุสมาเอลกูเช่ สลับกาดไปสลับกาดมาครับโอ้ย ขอแต่นวมก่อนครับอ่าแม็กซ์ว่าไงครับ คุ้มแล้วครับ
ก็น่าจะพอกันแล้วครับขอแบบนี้มองตารู้ใจครับ
อ้าว อ้าวยังมีแข้งอยู่ครับ
ก็เตะสูงครับแม็กบรานิสครับไม่ได้ย้ำไปที่จุดบาดเจ็บของเอลคูเช่
ส่วนเอลกูเช่เองก็รักษาแต่โอ้ยเอาอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
คุยกันแล้วครับ
พอยัง <laughs> พอเธอ
แม่บอกพี่จะเตะอะไรมากมายครับก็เห็นว่าผมเจ็บ
โอ้โห ถึงกับบ่นเลยครับ คือมันจับได้ครับเอลกูเช่แต่มันไม่มีแรงส่งครับ ดูครับ
แหมก็เรียกว่าตีพอเป็นพิธีเลยครับ
แล้วก็เป็นแม็กซิมบรานิสครับหนุ่มจากอิสราเอลครับ โอ้วันนี้นี่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเอาชนะนักมวยโมร็อกโกไปได้ครับ